สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาวิเคราะห์แบบฝึกหัดที่ 4.2 ข้อ 5 จงหาความเร่งสู่ศูนย์กลางของวัตถุที่เคลื่อนที่ในแนววงกลมรัศมี 16 เมตร ด้วยอัตราเร็ว 40 เมตรต่อวินาทีนะคะ วิเคราะห์โจทย์เราพบว่าตัวแปรที่โจทย์กำหนดให้มาคือค่าของรัศมี นั่นก็คือค่า r r มีค่าอยู่ที่ 16 เมตร และค่า v คืออัตราเร็วมีค่าอยู่ที่ 40 เมตรต่อวินาที โจทย์ต้องการให้เราหาความเร่งสู่ศูนย์กลางคือ AC ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จากตรงนี้เราจะได้ว่าค่าของ AC เท่ากับ v กำลังสองส่วน r นะคะ เมื่อได้ดังนี้แล้วนักเรียนทำการแทนค่าเลยลูก เราจะได้เป็น AC ความเร่งสู่ศูนย์กลาง มีค่าเท่ากับ 40 คือ v ยกกำลังสองส่วนด้วย r คือ 16 เมื่อหาผลลัพธ์ออกมาเราจะได้ค่าของความเร่งสู่ศูนย์กลางนะคะ AC อยู่ที่ 100 เมตรต่อวินาทีกำลัง 2 ดังนั้นตรงนี้เราก็เลยสรุปได้ว่า ค่าความเร่งสู่ศูนย์กลางของวัตถุมีค่าเท่ากับ 100 เมตรต่อวินาทีกำลังสองค่ะ